สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่เมืองอะไรสักอย่างหนึ่ง กำลังจะไป
ลันดัดโน
ชื่อเมืองอะไรนะ
ลันดัดโนจังชั่น
ลันดัตโน
อ่านที่บอกไม่ถูก
ชื่ อมันช่างไม่ใช่ภาษาอังกฤษเลย กำลังไปเอารถ เช่ารถไว้แล้วเดี๋ยวจะขับไปไหนนะ
ไปคอนวีแคสเซิล
นี่ครับผู้ร่วมทางเรา สี่คน ในเขา
นู่นภูเขา
อ๋อ นั่นมันยังแค่เนินเขาเองยังไม่ใช่ภูเขา จะเอารถ
โปโปเหรอ
อืม ก็ กำลังออกจากปราสาทคอนเวย์แคสเซิล เป็นวิว จอดรถไว้ตรงแถวๆข้างหลังนี้ ก็มาช้าไม่ได้เข้าไปในปราสาทแต่ว่าได้เดิน ตรงสะพานนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ก็วิวสวยดีเป็นวิว ทะเล ตอนนี้เป็นข้างหลังละ ไม่ค่อยมีวิวอะไร เมืองนี้ก็โอเค เราลงตะกี้ที่เราไปเอารถมา ก็ เอารถเสร็จเข้ามาตรงนี้แป๊บเดียวเองไม่นาน แล้วเดี๋ยวก็ จะไปเข้าที่พักต่อ โอเค ก็ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถทางขึ้นสโนโดน ชื่อเพนไวพาสก็นั่งรถบัสมาจาก เมืองที่อยู่ตะกี้เอ๊ะ ก็ ก็จะเดินขึ้นไป ตอนนี้มือถือก็ไม่มีสัญญาณ ตะกี้เราจะบอกว่าพักอยู่เมืองชื่อ เบรอสเยอร์คอย แต่เป็นภาษาเวลชไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าไอ้เป็นวัน pass นี่น่าจะเป็น 10 year pass ตามภาษาเวลชก็ เดี๋ยวเดินขึ้นไป เดินพี่เขา นี่เขาเดินเดินกัน ไม่รู้ว่า จะไหวกันแค่ไหน โอเค
ไม่ไหวอะ จะรอดไหมอะ
อยู่หน้าทางเข้ากำลังขึ้น แล้วอะ
นี่ขอให้หน่อยไม่ใส่หมวกไว้เอาไปหน่อยดิ ตอนนี้ของทุกอย่าง น่าจะถุงมือแล้วจริง
Cloudy day with outbreak of heavy rain in the afternoon. High wind gust เขาบอกว่า Cloudy day with outbreak heavy rain in the afternoon.
วันนี้เหรอ ไฮวิน
เออ very high wind.
เชียร์ละ ทำไมมาถึงมาวันนี้นะ ขออีกรอบ เชียร์ละ ขออีกรอบได้ไหม เฮฟวี่เลยเหรอ ทำไมมาถึงมาวันนี้นะ
ทริล อ่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดแค่ไหน
จะไหวไหมนะ
ก็ยังอีกไกลครับ เดินได้แป๊บเดียว ไม่ถึง จะให้ ยิง ข้างหลังนี่ ใกล้จะแซงแล้วแหละ ว่าใครไม่รู้
มึงอย่ายุ่งกับกูกูจะเดิน ขวางทางกูเลย
ก็มีลม แรงเป็นช่วงๆมี high wind ก็ high wind จริงเต็มที่ น้ำนี่เป็นคลื่นเลย high wind ไหม
ไฮวินมากๆ ตัวจะปลิว ถ้าหมอ ถ้ามีเชือกผูกนี้ลอยเป็นว่าวไป
<laughs> ก็ กำลังจะเดินขึ้น อันนี้น่าจะเป็นทางเริ่มชันเพราะว่า เป็นทางหิน แล้ว ตรงนี้ ที่เห็นเป็นหิน ก็เหมือนแดดจะออกนิดแต่ไม่ออกตรงเงาไปออก อื่น ก็ลมแรงเรื่อยๆ ก็ เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวให้ดูเป็นแอ่งน้ำ เป็นน้ำจากยอดเขา อันนี้ก็เป็นน้ำตก ลงไปเรื่อยๆจะถึง แอ่งน้ำข้างตรงโน้น แต่ในโกโปรมันไม่ค่อยเห็น แต่เป็นว่าน้ำ อันนี้ไม่ได้ก็เอามาพาดเอวมา เดินมาแล้วมันเหงื่อออกเพราะว่าแบกของแบกกล้องอะไรเงี้ยเหงื่อมันออก ก็เห็นว่าตรงนี้ก็มีคนเอา เสื้อผ้าเอวเหมือนกัน ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ ก็มีคนเอาสุนัขมา วิ่งเล่นเยอะเหมือนกัน เห็นหลายตัวละ <sighs> มั่นใจว่าเดินถึงแล้วไม่รู้ว่า รอด ก็เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรากำลัง ลงหัว ไม่เจอ กลุ่มก่อนหน้าเรามันมาถึงแค่นี้มันก็กลับแล้ว แต่เราเห็นว่าข้างบนมันก็มีทาง อยู่ ครับ ก็ตอนนี้ตะกี้ถาม ฝรั่งมาว่าไปทางไหนก็เรารู้แล้วนะครับ ว่าเราต้องขึ้นไปทางนี้ ที่ สาวๆกำลัง ยืนอยู่หน้าบันได ส่วนที่ก็ทราบ เหมือนเป็นอาคารของ โรงแรม แต่ตรงจุดนั้นเป็นอาคารอะไร นี่แหละทางที่เราต้องขึ้นไปอ่ะ เขาบอกตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ที่เขากำลังลงมานั่นน่ะ นี่เลยเนี่ยตามทางเนี้ย เนี่ย
คิดว่าเราควรจะขึ้นไปไหมอ่ะ
เฮ้ย นิดนึงก็ถึงแล้ว
เขาไม่แน่ใจไงว่าเราจะใช้สองขาหรือสี่ขา
แกคนเดียวเยอะกว่า ใช่ไหมนี่ขนาดเขาว่าง่ายๆเนี่ย
ง่ายแล้ว เขาบอกที่ลงแล้วได้มันตีแต่ดูฝรั่งมันเดินดิ
เออ
ไม่เห็นง่ายเลยอ่ะ
ได้ ลงอาจจะยากขึ้นแต่ง่าย
แต่ตอนมัน
ไม่ยากหรอก ก็เราขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ ยังไม่ถึงไหน โอ้ แต่ว่าน่าจะถึงน่าจะไม่ยากแล้ว ต้องใกล้ๆแดด แต่ ต้องเอาแดดออก ก็มีคนมาอยู่เรื่อยๆ ตรงนี้น่าจะเหลือไม่เยอะนะครับที่เหลือจะเป็นทาง ลงเรื่อยๆที่เห็นน่าจะเป็นอย่างนั้น
ก้าวไง
ไม่แต่ถ้าพี่ไหวพี่ไปต่อกันได้เลย
อะไรนะไม่ได้ยิน
เพราะว่าคนอยู่ตรงนี้ มีอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ขึ้นต่อ ถ้าขึ้นต่อก็อย่างนี้
อันนี้คืออะไร2,000 feet เหรอ summit เหรอ
ไม่แน่ใจแต่เมื่อกี้เขาบอกมันเป็นจุดพักอ่ะ
อ๋อทีนี้เราก็พักไงเราก็เดินต่อ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่หลินกำลังคิดว่าถ้าจะเดินต่อถ้าหลินไม่ไหวถ้าหลินเดินไหวหลินอาจจะลง
อือฮะ
แต่คือพี่เดินต่อกันเลย เพราะหลินว่าเวลาลงอย่างเงี้ยยากมากอะเพราะหลินเสียวหลังเลย
ถ้าจะกลับกลับด้วยกัน
เออถ้าจะกลับก็ต้องกลับด้วยกันนะ
อ้าวก็หลินก็แค่เดินกลับไปเดินกลับทางกลับมันไม่ยากเลยถูกป่ะหลินก็แค่นั่งรถบัสไปนอนในเมือง
มันก็มีตรงแถวแถวเนี้ยกลับด้วยกันก็กลับด้วยกัน
ไม่แต่ว่าพี่ใหม่ก็อยากขึ้นไปข้างบนพี่ก็อยากขึ้นไปข้างบนไม่ใช่เหรอก็ขึ้นไปดิ จริงหลินไม่ซีเรียสเลยหลินก็แค่ขึ้นรถบัสไปแบบเดินเล่นในเมือง
มีคนอื่นเขามี option ครบ
เพราะเขาบอกถ้าอย่างนี้อีกแบบชั่วโมงครึ่งนี่คือ
มี ไม้ ไม่มันตรงนี้นะอีกนิดเดียวเป็นทางเดินอย่างนั้นอ่ะ น่ะ
ไหนอะ
ตรงเนี้ยขึ้นเลย
ทางเดินธรรมดาแล้ว
ทางเดินอย่างนั้นอ่ะ
แต่มันก็ดูมันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆแบบเป็นช่วงๆอะ
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมแต่ว่าพี่ไปด้วยกันได้เลยเดี๋ยวไม่ซีเรียสเลยอะแต่เดี๋ยวก็ลองเดินขึ้นไปก่อนถ้าหลินไม่ไหวก็ลง
เออเนี่ยให้ลองเดินถึงตรงที่เป็นทางลาบอาจจะง่ายแล้วก็ได้
โอเค
อาจจะไม่มีละเพราะเห็นตรงนี้มันก็ลาบแล้วก็เดินไปอ้อม
เพราะหลินแบบ
ไปทางนู้นเนี่ย
ใจเริ่มเต้นแบบ
มันไปถึงทางนู้นเลยอ่ะที่เขาเดินมาตรงนั้นอ่ะ
แล้วอะ
อ๋อคือเราต้องเดินอ้อมไปใช่ไหม
คิดว่านะ
แต่ว่าปุ้ยว่าเราตั้งเวลาลงมาเพราะว่าเราเดินนานนั้นมันมืดเร็วไง
ลงน่าจะเร็วขึ้นเนาะ
โอเค
ไม่แน่หรอก
ไม่แน่นะ
ไปงั้น let's go
อ่ะ ไปต่ออ่ะ ก็ฝนก็เริ่มตกมาบ่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ สูญเสียผู้ร่วมทางไปคนหนึ่งก็คือหลินน่าจะกลับได้ แล้วก็ แก้วกับเบิร์กกำลังปรึกษากันอยู่ จะเอาไงอ่ะ ลงเหรอ อ๋อ เราจะต้อง หยุดการเดินทางของเรา ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ถ้าทางแล้วทั้งฝนตกทั้งลมแรงอาจจะ มีความอันตรายต่อ ลูกทีมเราโอ้โหแดดออกแรง นี่ก็ยังมีคนขึ้นมาอยู่เรื่อยๆยังมีคนขึ้นไปอยู่เลย บ๊ายบายเรา ว่าเราต้องลง แต่ว่า ตอนนี้ทุกคน ตัดสินใจว่าลง ก็ลง หลายอย่างชุดเราก็ไม่พอเราเลยเตรียมตัวมามาก
Sacate una foto de esto, José.
รองเท้า นี่ ที่สุด ชีพครับ ไม่มี ลง ที่ อันตราย จริงก็มีแบบ ก็ยัง แต่ก็คือ เพราะว่าเทียมเมฆละ นี่ก็เทียมเมฆละ แดดก็เริ่มมาแล้วแต่ว่า แดดมันส่องภูเขาลูกอื่นไม่ส่องภูเขาลูกเรานั่นเอง โอ้นี่วิ่งเล่นเลย ก็มีคนขึ้นมาเรื่อยๆ แค่ลมแรง อันตรายน้ำใส โอเคสงสัยผมว่าผมต้องลงแล้ว น้ำ
เราไม่รู้
ไปมา แก้ตัวใหม่เพราะว่าครั้งนี้ อากาศไม่ค่อยดี ของไม่พร้อม ครั้งหน้ามาขอรองเท้าเอาครบ <sighs> เดินกลับที่ลานจอดรถแล้วก็ลานจอดรถ แล้วก็นั่งรถมีแต่น่าจะหาอะไรกินแถวนั้นแหละก็ นั่งรถบัสกลับเมืองโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Swallow Falls นะครับน้ำตกอยู่ ห่างจากเมืองที่เราอยู่ไม่ไกลประมาณ2 ไมล์ คร่าวๆก็ขับรถมาแล้วก็จอดมันจะมีโรงแรมอยู่ตรงข้าม น้ำตกนี้พอดีก็จะมีที่ให้จอดรถ อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ค่าเข้าที่นี่ก็ 1.5 ปอนด์ ก็อันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้เดินที่ไหนมากแต่ก็ดูน้ำตกเฉยๆ ก็ น้ำตกค่อนข้าง แรงเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็น ผมว่าวิวดีใช้ได้ไม่ค่อยใหญ่มาก อันนี้ก็หมดละ เข้ามาก็มีจุดที่เมื่อกี้ ถ่ายวิดีโอกับข้างล่างมีที่ให้ลงมาดูน้ำตกแบบใกล้ๆแค่นั้นเอง ก็ น้ำแรงดี แต่ก็ เรามาช่วง นี่เดือน November ละ ก็ใบไม้อะไรก็ร่วงไป เกือบจะหมดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดมาสักก่อนช่วงนี้ก็อาจจะเห็นต้นไม้สีเหลืองสีแดงอะไรอย่างนี้อยู่บ้าง ก็สวยใช้ได้แนะนำน่าจะมา ก็อันนี้หยุดพักกลางทางอยู่ตรงไหนก็ไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่าวิวสวยดีแต่คือ จากเมืองเป็นทางเดียวกับที่ไป ที่จะรถที่จะไปขึ้นเขาเมื่อวานเนี่ยครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกที่เมือง ที่เราพักนะครับ ก็คืออยู่ในเมืองเลย สามารถเดินมาดูได้ เมื่อกี้มีคนเล่นล่องแก่ง ลงมาจากน้ำตรงนี้ด้วยสนุกน่าดูนี่เขายังเก็บเรือกันอยู่เลยครับ เป็นบรรยากาศ เดี๋ยววันนี้เราต้องกลับแล้ว ก็กำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟเอารถไปคืนก่อน แล้วขึ้นรถไฟ สนุกมากทริปนี้ ให้ความทรงจำดีมาก ก็ อยากจะกลับมาอีก ก็คิดว่าน่าจะกลับมาอีก ก็จบ วิดีโอ ของคลิปนี้ที่ตรงนี้แล้วกันนะครับ